ก็นะผมวันนี้นะ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จะให้ท่านชายรักษาผมก่อนนะ
ข้าไม่มีเวลายิ่งนัก
เดี๋ยวท่าน
เจ้าจะมาซะ
ช่วงนี้ผมจะไม่เร็วท่านชาย
การของเจ้า คนสหัส
ท่านจะอ่อนแรง
เจ้านั่งนี่ ให้ดูให้ แต่ว่าเจ้าลูกของมา
ท่านช่วยผมได้ไหมท่าน
ข้าพอจะมีวิธี
คือท่านชายแบบ
แต่เจ้าต้องทำข้า ให้พนมมือ
ท่านชายแบบอาจจะแบบ
มือ
อย่าทนร้าย
และทำข้า พุทธัสสะ
พุทธะ
สะชิโน
ตาชิโน
พอแล้ว
คือตอนนี้ผมแบบ ไม่ไหวแล้ว
เจ้าพูดเจ้ามา
ท่านทำไมมันแสบร้อนจังครับท่าน
เจ้าทนไว้
อ๋อท่านมันร้อนมากเลยนะท่าน
ถ้าเจ้าอยากหาย เจ้าทนไว้
ท่าน
เอาเนาะ
ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดี PFC ทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับพี่ๆก็ในวันนี้นะพี่ๆผมก็จะมาหาท่านชายอีกเรื่องหนึ่งนะพี่ๆแล้วก็มาขอร้องท่านชายอีกเรื่องหนึ่งนะพี่ๆคือว่าเมื่อคืนนะเอ้ยคืนก่อนนะพี่ๆผมได้ไปสำรวจป่าลึกที่แห่งหนึ่งนะพี่ๆแล้วก็ได้ไปเจอหมอผีคนหนึ่งนะกำลังทำพิธีอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆในกลางป่าช้าลึกนะเหมือนมันกำลังปลุก น้ำมันไผ่อยู่นะพี่ๆก็วันนี้ก็ผมก็เลยจะมาให้ท่านชายขอร้องนะไม่รู้ว่าไอ้หมอผีคนนั้นอ่ะไม่ได้ทำของใส่ ผมหรือเปล่านะพี่ๆคือว่าตอนนี้ผมแบบร่างกายแบบอ่อนแอแล้วก็อ่อนแรงบ่อยมากทุกคนแบบแล้วก็กินข้าวไม่ค่อยอร่อยนะพี่ๆผมก็จะมาขอให้ท่านชายช่วยเหลือผมหน่อยแล้วก็เอาสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายผมหน่อยนะพี่ก็วันนี้ก็ผมไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะได้มากับเพื่อนวัดพาหลอนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับชื่อวัดนะครับผมก็ช่องวัดพาหลอนผมกลับมาแล้วนะครับผมกลับมาลงคลิปได้แล้วทุกคนก็อย่าลืมไปกดเข้าไปดูได้นะก็ไหนนะครับตอนนี้นะทุกคนเพื่อนนันนะเหมือนแบบจะเป็นไข้นะก็มีอาการตัวร้อนแล้วก็อ่อนเพลียเพลียแบบเหมือนไม่รู้ว่าโดนอาจารย์หมอผีเล่นงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมอาจจะโดนของก็ได้ก็เป็นไปได้นะแบบ
ใช่
โดยที่เราแบบไม่รู้ตัวทุกคนโดนที่แบบไม่รู้ตัวนะก็เป็นไปได้นะผมยังไงทุกคนฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนนันด้วยนะอาจารย์หมอผีคนนั้นไม่ธรรมดานะครับผมเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผมผมก็อยู่ในป่าแล้วนะผมจะเดินเข้าไปหาท่านชายกันนะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนนั้น
ก็นี่นะพี่ๆก็ ผมกับเพื่อนวัดก็ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในป่าแล้วนะพี่ๆ
ด้วยนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้
คือเราต้องเดินไปไกลพอสมควรนะพี่ๆ
เราต้องเดินไปอีกไกลนะ
คือข้างบนนู่นยอดนู่นเลยนะพี่ๆ
โอ้ดีทุกคน
คือแบบตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยแบบเดินสะดวกหน่อย
เพื่อนนั้นก็ยังไม่ถูกเลย
อย่างก็ตอนนี้ก็ร่างกายก็ อ่อนเพลียอ่อนแอ
นำหน้าแทนเพื่อนนั้นนะครับผม
แบบพูดไม่ค่อยออกอะพี่ๆ คือแบบต้องมาให้ท่านชายช่วยเหลือนะพี่
ก็คลิปนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมสองคนนะ
คือแบบหลังจากที่ผมโดนไอ้หมอผีคนนั้นอะ ไม่รู้มันทำอะไรใส่ผมนะพี่ๆ
ก็ตอนนี้ก็ทำหันนะทุกคนไว้โอกาสวันหลังนะเดี๋ยวผม
ไม่รู้ว่าผมก็เกิดอาการอะไรแปลกๆด้วยนะพี่ๆ
จะมา พวกผมสองคนนะ เดี๋ยวไว้วันหลังพวกผมสองคนจะมาตอบแทน
คือว่าวันสองวันเนี้ย ผมก็รู้สึกแบบ
ท่านชายนะผมเพราะ
ไม่ค่อยดีนะพี่ๆแบบผมก็ร่างกายอ่อนๆแบบมีตัวร้อนนิดๆนิดๆ
ว่า ท่านชายช่วยเราสองคนไว้นะครับผม ก็
แต่ก็ไม่ค่อยเป็นไข้สูงนะเหมือนแบบ
ไม่ลืมนะผม ก็ตอนนี้ช่องผมก็กลับมาแล้วทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วย
ใจกระวนกระวายแล้วก็ร้อน ร้อนระอุนะพี่ๆ
กดไลค์กดแชร์
คือแบบ ต้องมาหาท่านชายนะพี่
ผมด้วยนะครับที่ใครที่มาดูคลิปผมนะ
ไม่รู้ว่าท่านชายจะช่วยผมได้หรือเปล่านะพี่
แล้วยังไม่ได้ติดตามผมก็รีบไป
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ พวกผมทั้งสองคนด้วยนะ
ด้วยนะครับทุกคนจะได้เป็น
ตอนนี้ก็
กำลังใจให้ผมหน่อยนะครับที่ก็ในวันนี้
เราจะเดินไปหาท่านชายกันเลยนะ
ไม่รู้แล้วพี่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในที่โล่งๆนะทุกคนก็นะครับผม
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วพี่ๆ
เราอยู่ในที่โล่งๆนะทุกคนดู
คือบรรยากาศก็ จะประมาณนี้นะพี่ๆไปบรรยากาศก็
ลองดูบรรยากาศนะ ก็
อุ้ย
อยู่ในป่าเนี่ยทุกคนดูนะอยู่ในป่าเนี่ยดูเหมือนจะมืดแล้วนะแต่เวลาส่องมาข้างนอกเนี่ยคือยังสว่างนะพี่
คือตอนนี้ผมเดินแบบ
แต่จริงๆแล้วคือ ในป่านี่คือมืดแล้วนะทุกคนเข้าไปคือมืดมืดแล้วนะครับผมพี่ ผมพูดจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้คือจะมืดแล้วจริงๆเพราะว่า
ตอนนี้ก็ในป่าก็ ไม่รู้ว่ามืดยังนะ
5:30จะ6 โมงแล้วทุกคน ผมจะรีบเข้าไปหาท่านชายนะ คือในวันเนี้ยคือรีบจัดๆนะครับผมพี่คือแบบเรารีบจัดๆบอกเลยนะครับผม คืออยู่ในป่าเนี่ยทุกคนดูมืดหมดเลยนะครับผม เป็นไงครับผมทุกคน มืดนะ ไม่รู้ว่าวันนี้
ตอนนี้ในป่าก็
เป็นนันจะ
มืดแล้วนะพี่ๆ
ผมจะพาเพื่อนนันไปรักษาท่านชายนะเพราะว่าผมเพลียวันสองวันแล้วนะครับผมก็กลัวว่า เพื่อนนันนะ โดนเล่นของ ประมาณนี้นะครับผมพี่ ประมาณนี้อาจจะโดนอาจารย์หมอผีเล่นงานนี่แหละประมาณนี้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะวันหลังนะอาจารย์หมอผีทุกคนผมจะกลับไปแก้แค้นแน่ผมบอกเลย
รอให้ผมหายจาก แบบเหตุการณ์นี้ก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวหมอผีคนนั้นเจอผมแน่นะพี่ๆคือว่าผมจะไปแก้แค้นไอ้หมอผีคนนี้ให้ได้นะพี่ๆก็อย่าลืม ติดตามรับชมคลิปต่อไปได้เลยนะพี่ๆคือผมจะไปหาหมอผีแล้วก็ ไปจัดการมันให้ได้นะพี่ๆคือ จะลองขอแล้วก็จะลองขอของดีจากท่านชายอีกชิ้นหนึ่งนะไม่รู้ว่าท่านชายจะยอมให้หรือเปล่านะ ก็เพื่อเอาไปสู้กับไอ้หมอผีชั่วร้ายนะ คือหมอผีพวกเนี้ยท่านชายแบบไม่ต้องถึงมือท่านชายหรอกพี่ๆคือว่าหมอผีพวกนี้เป็นหมอผีธรรมดาเป็นบ้านๆนะพี่ๆมันไม่ค่อยมีแบบ ฤทธิ์ขนาดนั้นหรอก
ใช่
ที่ท่านชายจัดการก็
แต่
สิ้นซากแต่
แบบ ครับผม
ที่พวกเราเจอหมอผีที่ท่านชายกำลังสู้ด้วยเนี่ยมันเป็นหมอผีอีกชนิดหนึ่งนะพี่
ใช่อันนี้ก็คือทุกคน
คือหมอผีคนเนี้ยแบบ ที่ท่านชายสู้ด้วยนะ
คือท่านชายเจอ
คือไอ้คนเนี้ยมันแบบ
คือทุกคน ถ้าโดน
มีคาถาแล้วก็ฤทธิ์เดชแบบท่านชายก็เอาเกือบไม่อยู่แต่ท่านชายก็แบบ
คือเป็น ได้นะเพราะว่า
เป็นคนแบบ
อาจารย์หมอผี
สมัยก่อนท่านชายก็
มันมีหลายแบบนะครับผม
แบบพอสู้ได้นะพี่
อาจารย์หมอผีมันมีหลายแบบนะทุกคน เพราะคนที่เป็นอาจารย์หมอผีบางคนก็แบบความโลภโลภมาก
ไม่รู้วันนั้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับผมนะพี่
คือของจริงแบบของเข้าตัวประมาณนี้
คือผมกลับมาจากบ้านนะใช่ไหมพี่
อาจจะไม่รอด
ใช่ไหมพี่ ผมเดินกลับมาจากบ้านแล้วก็ อยู่ๆผมก็หมดสติไปเลยนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมนะ ก็หลังจากที่ เข้าไปในป่าวันนั้นอ่ะก็กลับมาก็ร่างกายผมก็ ทรุดโทรมเลยนะพี่ๆ
บอกเลยผมกับเพื่อนนำ
คือแ
ผ่านมาหมดเลยนะพวกอาจารย์หมอผีเสือสมิงอะไรพวกนี้ทุกคนบอกเลยผมกับเพื่อนนำ
บบร่างกายผมก็แบบ
ผ่านมาหมดแล้วทุกคน
ตอนนี้ก็แบบ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก
กำลังรักษา
ยังไงผมกับเพื่อนนำก็ต้อง
แบบได้ไปหาหมอนะพี่ๆคือว่า
ผ่าน
หมอก็แบบบอกว่าเป็นไข้ปกตินะ
ไปอีกนะครับผม เดี๋ยวผม
ผมก็บอกว่า
ถ่ายบรรยากาศข้างหน้านะผมพี่
ใช่เหรอหมอ หมอก็ผมก็บอกว่าผมไม่เชื่อนะ
พอนะผม
ไปพี่ๆตอนนี้ก็เราก็ได้เดินมาถึงครึ่งทางอะ
เดี๋ยว บรรยากาศข้างหน้านะผมพี่เพราะตอนนี้ก็คือ อากาศหนาวมากพี่ป่ะ
เหมือนจะมืดแล้วอ่ะเพื่อนวัด
มันจะแสงนะ
เราจะเจอท่านชายกันหรือเปล่า เหมือนมันมีร่องรอยอะไรก็ไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยนะพี่
โอ้น้ำเย็นมาก น้ำคือเย็นเฉียบเลย
โอ้ โอ้น้ำเย็นมากเลยนะพี่ คือตอนนี้ก็
โอ้ทุกคนครับผม
ใกล้จะถึงพอสมควรนะพี่
ก็ โอ้ ใกล้มืดแล้วนะครับผมพี่ดูดิ
ก็
เดินมืดมาหน่อยเลยคือใกล้มืดแล้วทุกคน แต่น้ำโอ้ทุกคนดูน้ำกลับมาใสน่าเล่นเหมือนเดิม
ดูแล้วตามพระคุณอีกเต็มเลย
แต่ก็ใกล้มืดแล้วนะครับผมพี่เพราะว่า
ดูทุกคนน้ำตรงนี้น่าเล่นมากเลยครับพี่
โอ้ทุกคน
คือว่าน้ำแบบ
มาแป๊บเดียวใกล้มืดแล้วทุกคน ใส่ด้วยนะ
น้ำแบบใสมากเลยนะ
ผมใส่ด้วยนะผมเพราะว่า ยังไม่แน่ใจเพราะว่า ตอนนี้ไม่รู้จะเดินถึงทางนะ
เพื่อนว่าลองเล่นน้ำดูไหมเพื่อนว่าตรงเนี้ย
ไม่เอาหนาวจัดเลย
โอ้
น้ำเย็น
น้ำเย็นดิ
เย็นมากๆเลยพี่
แล้วก็ ทุกคนผมอยากเล่นน้ำมากเลย
เดี๋ยวถ่ายดูนะ ถ่ายดูนะทุกคนแต่น้ำก็ใสน่าเล่นอยู่นะพี่นะ
แต่น้ำลึกนะพี่ น้ำลึกไหมเพื่อนว่าลึกนะ
เออลึกอยู่
ประมาณ หน้าอกได้อะเพื่อนว่าตรงเนี้ย
น้ำลึกอยู่นะตรงนี้ดูแบบอาจจะเป็นแบบนี้แต่ดินมันจะไปแล้วก็ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นนะทุกคนดูนะ แทบจะไม่เห็นดินเลย
เฮ้ยเพื่อนว่ามาดูอะไรกลางนึงเลย มันมีไม้ปากอะไรเส้นหนึ่งอะ
ดูแค่ไปนานลงไปถึงนั้นก็ เกือบเท่าหัวเข่าแล้วนะครับผมทุกคน เห็นไหม นี่นะครับ
โอ้ตอนนี้
น้ำ
เหมือนผมรู้สึกเวียนหัวนะพี่ๆผมขอน้ำพักก่อนนะ
ก็ตอนนี้เรา ตอนนี้เพื่อนนันก็นั่งลงแล้วเหมือนเพื่อนนันจะไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่แล้วนะเพื่อนนันเพลียมากดูตั้งแต่ เดินมาแล้วทุกคน ก็เหมือนเพื่อนนันจะเพลียมากแล้วพี่ เดี๋ยวผมเข้าไปหาเพื่อนนันกันนะผม
มึนหัวว่ะเพื่อนวัด
เพื่อนนันไหวปะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
เพื่อนนันมึนหัวแล้วพี่
ไปเพื่อนวัดรีบเดินขึ้นไปหาท่านชายกันดีกว่า
ไป
ก่อนที่ฟ้าแบบ
เพื่อนนันไหวปะ
พระอาทิตย์จะตกดินอ่ะ
น้ำมืด
ไป
โอ้ยคนบอกเลยนะครับผมพี่ คือ
เดินลำบากมากเลยนะเพื่อนวัดตรงเนี้ย
ดูทุกคนดูเพื่อนนั้นแบบเพลียหมดเลยนะทุกคนดูแบบเดินแบบคนแบบ ไม่มีแรงแล้วนะไม่รู้เพื่อนนั้นโดนของอาจารย์หมอผีหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้ท่านชายดูให้นะครับผมก็เลยเนี่ย เราหาท่านชายจนแบบเกือบมืดนะครับผมแต่ก็ต้องมานะเพื่อชีวิตเพื่อนนันนะครับผมทุกคน
ไม่รู้วันนั้นผมไปโดน ได้ไงนะ
จะโดนอาจารย์หมอผีแน่ๆเลย
พักก่อนเพื่อนว่าพักก่อน
เพื่อนนั้นไหวเปล่า
พักก่อนพักก่อน
ไปเพื่อนนั้น ไม่ไหว ทุกคนนะ
พักก่อนนะ
เพื่อนนั้นอาจจะไม่ไหวนะทุกคนดูเพื่อนนั้นแบบ คอแดงหน้าแดงไปหมดละเหมือนเพื่อนนั้นเริ่มไม่ไหวนะเพราะอย่างเราก็เดินทางไกลมากๆใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเพื่อนนั้น
ใกล้ถึงอย่างเพื่อนวัด
ไป
ไปมึงพักก่อนตอนนี้เหมือนแบบข้าไม่มีแรงแล้วเพื่อน
โอเคโอเค ก็นะผมพี่ ก็นะผม
ไป ไปเพื่อนไป
เพื่อนนั้นไหวไหมเพื่อนนั้นไหวนะไหวอยู่นะ
ไหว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 อยู่ไหวไหว
โอเค
ก็ใกล้จะถึงแล้วไม่รู้ท่านชายจะรักษาได้เปล่า ก็ต้องลองดู
ก็นะผมพี่เพื่อนนั้นผมสงสารเพื่อนนั้นมากที่เดินแบบนี้
อีกที อ๋อเพื่อนว่าทำไมวันนี้น้ำใสแปลกๆวะ
คือว่า
น้ำเห็นดูทุกคน
น้ำเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆทุกคน
เห็นดินเลย น้ำแบบใสมากเลย
น้ำเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆนะ
ทุกคนบรรยากาศก็เริ่มจะมืดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ทุกคน เวลาผมเดินมาทีไรชอบสังเกตตรงซ้ายมือขึ้นมาทุกทีเลยเพราะว่า มันเหมือนแบบ แสงอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนแบบ แสงมันจะมองเราเข้ามาทางนี้นะ
เฮ้ย รอยเท้า
อะไรเพื่อนนั่น
รอยเท้า เฮ้ยรอยเท้า รอยเท้าท่านชายหรือเปล่า นวัดมานี่
เพื่อนนั่นท่านชายอยู่ข้างหน้าเพื่อนนั่น
เหมือนรอยเท้าท่านชายเลยนะพี่ๆดู
ทุกคนตอนนี้ผมเจอท่านชายนะ
นี่
อยู่ข้างหน้านะผมที่
เหมือนรอยเท้าท่านชายนะเดี๋ยวตอนนี้จะตามรอยเท้าไปนะ
รอย นี่รอยเท้าทุกคนนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นะเหมือน
แสดงว่าท่านชายไม่อยู่
ท่านชายเพิ่งเดินขึ้นไปนะ
ท่านชายนะ
ไหนวะ นี่นะพี่ๆตอนนี้ผมจะ นี่นะพี่ๆเหมือนรอยเท้าดู รอยเท้า
ท่านชายครับสวัสดีครับ
อะไรนะเพื่อนวัด
ท่านชายอยู่ข้างหน้า
พวกเจ้าไปไหนกันมาอีก
อุ้ย
พยายามข้ามคำขั้นอย่างนี้
ท่านชายครับวันนี้ ผมแบบ ตอนนี้อาการผมแย่มากเลยท่านชาย พอช่วยผมได้ป่ะท่าน
เจ้ามาหาข้าเพื่อรักษาเจ้างั้นหรือ
ใช่ครับท่านตอนนี้ผมแบบร่างกาย
เจ้าเห็นข้าเป็นอะไรกัน
ตอนนี้ผมโดนไอ้หมอผี
ข้าเป็นคนรักษาพวกเจ้าอย่างนั้นหรือ
ท่านได้โปรดช่วยผมอีกครั้งสุดท้ายก็ได้ท่าน ผมขอร้องเลยท่าน คือว่าผมไม่ไหวจริงๆท่านเลยผมต้องมาให้ท่านชายช่วยเหลือ
เจ้าเป็นเห็นข้าเป็นใครกัน
ก็ ขอเมตตาท่านช่วยเหลือผมอีกครั้งสุดท้ายก็พอนะ
เจ้าเห็นข้าเป็นยารักษากันหรือ
ไม่ท่านผมไม่ได้
จะมาก็มาจะไปก็ไป
ไม่ท่านผมไม่ได้มองท่านเป็นแบบนั้นท่าน
แล้วทุนน้ำเพื่อนเจ้าข้าก็รักษาให้แล้วนี่ เจ้าไปโดนอะไรมาอีก
คือเพื่อนของผมอ่ะไปแบบ
คือท่าน
เราหลงเข้าไปในป่าไงไปเหยียบโดนของอาจารย์หมอผีท่านหนึ่งอ่ะ
แล้วก็เราก็ไปเจอหมอผีกำลังทำพิธี
กำลังทำพิธีไงไม่รู้ว่า
ปลุกเสกอะไรสักอย่างไงท่าน
ใช่ไม่รู้ว่าเพื่อนนันโดนของจาก อาจารย์หมอผีหรือเปล่า
เมื่อผมจะโดนข้องใจหมอผีชั่วร้ายอะ
เพราะว่าเห็นเพื่อนนันเป็นไข้วันสองวันแล้วแล้วก็เพลียแบบไม่มีแรงแล้วก็หน้าซีดตัวแดงไปหมด ท่านพอจะรู้ไหมว่าเนี้ยคือหมายความว่ายังไงเพื่อนนันโดนอะไรนะ
ข้าว่าเพื่อนเจ้าได้คิดมากนะครับ ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นหรอก
ไม่ท่านผมไม่ได้คิดอะไรแล้วท่าน
ท่านชายช่วยดูให้ผมให้
งั้นเจ้ามานี่ เจ้าเสื้อดำ
โอเคท่าน
ตอนหน้าผมแบบนี้นะ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จะให้ท่านชายรักษาผมก่อนนะ
ข้าไม่มีเวลาอยู่นัก
โอเคท่าน
เจ้ารีบมาซะ
พรุ่งนี้ผมต้องดูท่านชายให้ดี เฮ้ยคุณนัน
การของเจ้า คนก็หัก
นั้นเริ่มจะอ่อนแรงแล้ว
เจ้านั่งนี่ ใครดูให้ น้อย ที่ทุ่มเท แต่ว่าเจ้าลูกเข้ามา
ท่านช่วยผมได้ไหมท่าน
ข้าพอจะมีวิธี
คือท่านชายแบบ
แต่เจ้าต้องทำข้า
ใช่ท่าน
ให้พนมมือ
ท่านชายแบบอาจจะแบบทำได้ทุกคน อย่าโหดร้ายนะท่านชาย
และทางข้า พุทธัสสะ
พุทธะ
ตะชิโน
ตาชิโน
พอแล้ว
ไปแล้วท่าน คือตอนนี้ผมแบบ ไม่ไหวแล้วท่าน
เจ้าพูดเจ้ามา
ท่านทำไมมันแสบร้อนจังครับท่าน
เจ้าทนไว้
อ๋อท่านมันร้อนมากเลยนะท่าน
ถ้าเจ้าอยากหาย ต้องเอาเจ้าทนไว้
ท่าน
เอาเนาะ
ท่านเพื่อนนั้น ท่านชายเพื่อนนั้นเป็นไรอะท่านชาย
ขอรับ แรงกดดันของข้าไม่ไหว
นะครับทุกคนตอนนี้เพื่อนนั้นเริ่มเห็นผีแล้ว แต่ผมก็อยู่ที่เดิมนี่แหละ
ในสภาพคุณเจ้าก็ตื่น
เดี๋ยวท่านชาย
แล้วคุณเจ้าจงรีบกลับไปซะ ก่อนที่ฟ้าจะมืด
คือ ผมดูแล้วป่าที่นี่อาจจะมันมีอันตรายใช่ไหมซ่อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ไป เข้าบ้านคุณเจ้าจงรีบไปซะถ้าคุณเจ้าตื่น ก่อนที่คุณเจ้าจะออกไปไม่ได้
มีแบบผีป่าอะไรพวกนี้อยู่ข้างในนี้ใช่ไหมท่านชาย
มันต้องมีอยู่แล้ว
นะครับผมก็เดี๋ยวรอเพื่อนนันขึ้นก่อน เพราะก่อนที่ตะวันจะตกดินนะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดนะถ้ามืดคือซวยเลยนะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนนันเริ่มรู้สึกตัวแล้วท่านชาย
เอาท่าน
นะครับผม
ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงท่าน
เจ้ากันหรือ
ใช่ ผมไม่รู้ตัวอะไรเลยท่าน
เดี๋ยวผมเห็น
ข้าก็ลบล้างสิ่งสกปรกจากตัวเจ้าออกไปไง
เอาขึ้นวัดมาด้วยเหรอเพื่อน
เพื่อนนัน
เห็นเพื่อนเจ้าบอกว่าเจ้าโดนของ
ไม่รู้ท่านตอนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงท่าน
ข้าเลยล้างของจากเจ้า
นี่ทุกคนก็มันอยู่ในร้าน
เอาขึ้นวัด เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงท่าน
ไปเพื่อนนัน เดี๋ยว
เจ้าจงกลับไปเถิด
ก็ท่านชายครับขอบคุณ
ก่อนที่ฟ้าจะมืดจะข้าไปมากกว่านี้
ท่าน
นะครับผมขอบคุณมากๆนะก็เพื่อนนันเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเพื่อนนันระหว่างกลับนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพื่อนนัน
ขอบคุณมากๆนะท่าน กลับก่อน
กลับท่านชายก่อนกลับนะผมทุกคน
เดี๋ยวนะ
ก่อนกลับนะพี่เพราะว่า ทุกคนดีนะที่เพื่อนนันไม่ แต่ดีนะที่เพื่อนนัน
ท่านชายตอนนี้
เพื่อนนันจะหายแล้วนะ
กลับก่อนนะ
เพื่อนนันไม่เป็นอะไรใช่ไหมเพื่อนนัน
ว่าแล้วเราเดินมาได้ไงเพื่อน
เพื่อนนันอาจจะโดนลบ อันเนี้ยเพราะว่าเพื่อนนันโดนของจากอาจารย์หมอผีไงเพื่อนนัน
อุ้ย เฮ้ย เพื่อนวัด เพื่อนวัดได้เอาโทรศัพท์มาให้ด้วยเหรอ
ก็เพื่อนนันมานี่ไง ตอนแรกก็มาถ่ายคลิปด้วยกันไงเพื่อนนัน
คือตอนนี้ผมจำอะไรไม่ได้เลยนะพี่ๆ
ก็เลยมาหา
คือตอนนี้ไม่รู้ว่าผมหาท่านชายได้ยังไงนะ
ก็จะโดนลบความทรงจำไปนิดหนึ่งมั้ง ไม่รู้ว่า
อ๋อ โดนลบความทรงจำไปเหรอท่าน
ไม่แน่ใจ
ท่านวัด เฮ้ย เพื่อนวัด
ไป
ตอนนี้แบบสับสนมากเลยเพื่อน
ก่อนที่จะมืด
เจ้าจงรีบกลับไปซะ
โอเคท่าน งั้น
ฟ้าจะมืดไปก่อน
งั้นผมขอบคุณท่านมากเลย
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เหมือนเสียงผมแบบจะเปลี่ยนไปมากเลย ไปเพื่อนวัด
ครับ ผมสัญญานะ ผมสัญญาว่าถ้ามาวันหลังเดี๋ยวจะมี
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนวัด ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วดูเพื่อน
เอ้ย ตอบแทนท่านชายนะผม ท่านชาย เดี๋ยวผมไปก่อนนะ ก่อนที่จะมืดไป
เอาแล้วเพื่อนวัด จะมืดแล้วดู
ก็เพื่อนนันมาก็นี่ไง
แล้วเพื่อนวัดพามาได้ไง เพื่อนวัดยกมาเหรอ
ใช่ เพื่อนนันมา
เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เหมือนผมเดินมาได้ไง ผมยังงงนะ
ก็เพื่อนนันเดินมานี่แหละ แล้วก็มาเปิดกล้องมาถ่าย
อุ้ย เฮ้ย แปลกว่ะ
แล้วก็มาถ่ายด้วยกันไง
เอาดีๆ เพื่อนวัด ตอนนี้จำอะไรไม่ได้เลย
เพื่อนนัน
อุ้ย ท่านชายหายไปแล้ว ไปเพื่อนวัด เหมือนท่านชายจะกลับไปแล้ว
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปก่อนนะผม เพื่อนนันน่าจะโดนอย่างนี้ว่าท่านชายแบบ มันต้องเหมือนแบบมันต้องแลกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เพราะว่าของเนี้ยท่านชายแบบเหมือนจะรู้ดีอะว่าโดนอะไรมา
หรือว่าท่านชายล้างความทรงจำของเราออกวะ เพื่อนวัด
ท่านชายบอกล้างแบบสิ่งไม่ดีออกเลยไง จะได้ไม่จำแล้วก็จะได้
เฮ้ย เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนวัด เหมือนสมองโล่งเลยนะเพื่อนวัด เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เหมือนผมแบบสมองผมนี้แบบดีมากเลยตอนนี้ เหมือนผมได้ล้างสิ่งสกปรกออกจากบนหัวผมเลยนะพี่ เฮ้ย พี่ เหมือนผมจำอะไรไม่ได้นะ ผมจำได้ว่า ผมเดินมากับเพื่อนวัด เหมือนเพื่อนวัดจะพาผมมาอะไรสักที่หนึ่ง ผมก็แบบจำอะไรไม่ค่อยได้นะพี่ๆ
ไม่แน่ใจ
ไปเพื่อนวัด เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่าให้ฟังหน่อยเพื่อนวัด ไม่รู้ว่า
ดูตรงนี้ก็ได้ ดูคลิป
เฮ้ย เออ ได้ ได้เพื่อนวัด เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปก็ได้ ไม่รู้ว่าเดินมาได้ไง ก็เพื่อนวัดก็จำได้อยู่ว่าได้นอนอยู่ หลังจากที่โดนหมอผีคนนั้นทำร้ายมาเพื่อนวัด เออ จำได้แค่นั้นแหละ
ก็เหมือนแบบ ก็เหมือนชีวิตใหม่ใช่ไหมเพื่อนนัน
ใช่
ประมาณเนี้ยทุกคน เหมือนโดนล้างความทรงจำแล้วก็เหมือนจะเกิดใหม่ประมาณเนี้ย
ก็จำได้แค่นี้เพื่อนวัด
นะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้นะ
ไป
เงินฝากของผมนะที่
เอางี้พี่ๆ ก็ตอนนี้เหมือนผม อาการก็ดีขึ้นมากแล้วพี่ๆ คือตอนนี้ก็เหมือนท่านชายแบบรักษาผมยังไงนะพี่ๆ ผมก็ยังงงอยู่นะ คือตอนนี้ผมจำอะไรไม่ได้เลยนะพี่ๆ ก็เอางี้พี่ๆ ตอนนี้ก็ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวเอางี้พี่ๆ นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะพี่ๆ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าท่านชายก็ได้หายไปไหนแล้วไม่รู้นะพี่ เดี๋ยวงี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนวัดพาหลอนด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม ตอนนี้ผมก็รู้สึกสุขภาพก็ดีมากเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับผม